แต่ในแง่ของธรรมะ ไม่มากก็น้อยก็หมายถึง การพัฒนาตัวเอง นะการพัฒนาตัวเอง เรียกว่าไม่มากก็น้อยอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเรา อะไรที่ทำแล้วสังคมไม่เดือดร้อนนั่นแหละเรียกว่าสิ่งที่ไม่มากไม่น้อย อะไรที่ทำแล้วตัวเรามีความสุขสังคมมีความสุข นะ เป็นสิ่งที่ดีงาม เรียกว่าการพัฒนาตัวเอง นะทำแล้ว เรา มีความสุข นะ ในการ ได้พัฒนา
ชิโนรสาชลันตาสีเตจะ รัตนังปุระโตอาสิทังกิเนเมตสุตตังตชากังปัญจโตอา เมอังคุลิมาลกังขันตโมรปริตัญจะอาตานาปิยสุตตังอา เสจทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานา
ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ น้ำมนต์ปัญญาวิมุตติให้แก่ทุกท่านนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณโอ่งน้ำมนต์ให้ท่านละ1ขวดนะครับ เนื่องจากว่าท่านเป็นห่วงสุขภาพของผู้ร่วมพิธีทุกท่านเนื่องจากอากาศหนาวจึงของดการประพรมน้ำมนต์นะครับ โดยท่าน ให้รับขวดน้ำมนต์ปัญญาวิมุตติกลับบ้านนะครับ ไปคนละ1ขวดนะครับ ซึ่งเป็นขวดที่ออกแบบโดยพระครูภาวนานะครับ ใช้ในการพิธีนี้โดยเฉพาะเลย ขณะนี้เวลา 23:58 น.อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราท่านทุกคนจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่พร้อมๆกัน